ในวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายน 2566 สภาเกษตรกรจังหวัดเลย โดยนายวันชัยมีสิทธิ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเลย ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 28 ค่ายศรีสองรัก โดยพันเอกโกสินทร์ภัทรทะสูหาง หัวหน้ากองกิจการพลเรือน พร้อมด้วยกำลังพลมณฑลทหารบกที่ 28 และพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลย เกษตรกรประชาชนทั่วไป ร่วมกันจัดโครงการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสาธารณประโยชน์เนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ ครบรอบ 13 ปี ณ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลย เพื่อเป็นการรำลึกถึงวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ ทั้งนี้ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเลยได้อ่านสารจากนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และสารจากร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิตา พระชสุธาพิมลลักษณะ พระบรมราชาราชินีได้โปรดบันดาลและประทานพรให้ ผู้บริหารสภาเกษตรกรแห่งชาติ สมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด เกษตรกรเครือข่าย และเจ้าหน้าที่ก่อนตราบกาลนาน
ตามความเคารพ สมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าเอ้ยหัด ยกอก อึ๊บ
โดยในโครงการดังกล่าวนี้ได้มีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมมอบกล้าพันไม้จำนวน 100 ต้นให้แก่เกษตรกรนำไปเพาะปลูกเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าชุมชน และเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่ชุมชน ซึ่งได้รับการสนับสนุนพันธุ์กล้าไม้จากสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดเลย 2. กิจกรรมมอบลูกพันธุ์ปลานิลจิรดาจำนวน 5,000 ตัวให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมกิจกรรม และได้มีการร่วมกันปล่อยปลาในสระน้ำภายในโครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายศรีสองรัก โดยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเลย และพันเอกโกสินทร์ภัทรทสูหารหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 28 ซึ่งได้รับการสนับสนุนลูกพันธุ์ปลาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเลย 3. กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสาธารณประโยชน์ โดยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเลยมณฑลทหารบกที่ 28 ค่ายศรีสองรัก พนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลย เกษตรกรและประชาชนทั่วไป ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณถนนเลยเชียงคาน จากสามแยกปางหมาก ตลอดแนวถนนถึงมณฑลทหารบกที่ 28 ค่ายศรีสองรัก